ชาวลัคนาราศีกุม หนึ่งถึงสิบหก ตุลา เป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์จะพูดถึงชาวราศีกุมต้องบอกนะครับว่าชาวราศีกุมหนักมาระยะหนึ่งแล้วนะครับในในเรื่องเกี่ยวกับตัวเองในเรื่องสุขภาพก็ดีนะครับแต่หลังจากดาวราหูย้ายหลังสิบเจ็ดตุลาไปแล้วนะครับ ชาวราศีกุม จะมีเหตุ มีโอกาสได้เงินก้อนโต นะครับเนื่องจากว่าดาวราหูไปส่งผลในช่องการเงินของชาวราศีกุมนั่นเอง มีโอกาสจะต้องใช้ในการเริ่มต้น ในเรื่องธุรกิจแล้วทำให้ได้เงินก้อนโต นะครับในทางกลับกันคุณอาจจะต้องวุ่นวายแต่วุ่นวายแล้วได้เนื่องจากดาวราหูที่จะย้ายมาในช่องเงินของชาวราศีกุมนั้นอยู่ถึงปีครึ่งอาจจะมีดีมีเสียมีดีมีเสียบ้างแต่ดาวระยะปีครึ่งอาจจะทำให้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตไม่ใช่ว่าดาวราหูย้ายปุ๊บคุณได้เงินเลยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของดาวอื่นด้วยนะครับแต่โดยรวมแล้วดีมากกว่าเสียในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับสำหรับชาวราศีกุมแต่ถามว่ายังต้องเหนื่อยไหมยังต้องเหนื่อยอยู่เนื่องจากว่าดาวเสาร์ยังครองเจ้าเรือนชาวราศีกุม หลังจากยี่สิบแปดตุลาไปแล้วเนี่ยดาวเสาร์เริ่มเดินปกตินั่นหมายถึงว่าชาวราศีกุมก็อาจจะต้องระมัดระวังยังต้องเหนื่อยยังต้องใช้ความอดทนอยู่นั่นเองแต่ระมัดระวังเหนื่อยอดทนแล้วมันดียังไงล่ะครับมันได้ยังไงล่ะครับมันถึงก็สมควรที่น่าจะอดทนแล้วได้ใช่ไหมครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับเรามาดูกันนะครับว่าคู่ครองคนใกล้ชิดเป็นยังไงบ้างคู่ครองคนใกล้ชิดชาวราศีกุม ในช่วงนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่าดาวศุกร์นะครับย้ายเข้ามาในคู่ครองคนใกล้ชิดยังส่งผลถึงความที่เป็นคู่ศัตรูกับชาวราศีกุมนั่นเอง นะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยการอยู่ห่างกัน จะดีกว่า การโทรหากัน จะดีกว่านะครับนี่คือการลักษณะของการแก้ที่คู่ใดที่มีปัญหาช่วงนี้อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็ขอให้เข้าใจนะครับแค่ช่วงนี้เท่านั้นเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนั่นเองส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ช่วงนี้ เว้นได้เว้นดีกว่านะครับเพราะมีเข้าไปจะมีแต่ความทุกข์เข้ามานะครับเนื่องจากว่า ดาวที่จรมานั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกับเจ้าเรือนของชาวราศีกุมนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานของชาวราศีกุมต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงนี้การงานเริ่มขยับขึ้นเนื่องจากดาวเจ้าเรือนที่เดินไปนั้นไปเจอในตำแหน่งดาวที่เป็นดาวคู่มิตร จะเริ่มส่งผลเริ่มมีงานเข้ามามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงตำแหน่งยังมีอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกตุลาเท่านั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความสำเร็จนะครับของชาวราศีกุมอาจารย์บอกเลยว่าอาจจะต้อง มีความสำเร็จจากการที่คุณจะต้องลงมือช่วยเหลือคนอื่นก่อน คุณต้องเป็นผู้ให้ก่อนคุณถึงจะสำเร็จ คุณอาจจะต้องเป็นงานขอแรงงานช่วยเหลือแบบไม่มีค่าจ้างไปก่อนความสำเร็จจะส่งผลกลับมาหาคุณเองเพราะเหตุผลคือดาวเจ้าเรือนนั้นยังเดินมนองศาอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย ยังไม่ส่งผลคุณดีเท่าไหร่แต่ยังโชคดีที่ดาวบุญยังส่งรัศมีมาที่ในช่องความสำเร็จของคุณนั่นเองฉะนั้นอาจารย์จึงแนะนำว่าการไปช่วยเหลือคนอื่นก่อนการที่เราให้น้ำใจคนอื่นก่อนความสำเร็จคุณถึงจะตามมานะครับสำหรับชาวราศีกุม เรามาดูกันนะครับหนึ่งถึงสิบหก ตุลาชาวราศีกุมเป็นยังไงกันบ้างวันที่หนึ่งถึงสองตุลาชาวราศีกุมจะต้องวุ่นวายกับเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นวุ่นวายในเรื่องคดีความวุ่นวายในเรื่องเกี่ยวกับการไปศึกษาอบรมหลักสูตรระยะสั้นสำหรับของเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างได้ทั้งหมดนะครับยังต้องใช้ความเชี่ยวชาญไหวพริบแก้ปัญหาช่วยเขาอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่สองตุลาวันที่สามถึงวันที่ห้าตุลาชาวราศีกุมอาจจะต้องมีเหตุซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมที่อยู่อาศัยหรือออฟฟิศสำนักงานมีเหตุที่จะต้องมีการโยกย้าย นะครับ สำนักงานหรือออฟฟิศหรือที่อยู่มีเหตุที่จะต้องดูแลคุณแม่ นะครับหรือมีงานโครงการเก่าๆกลับมาตามที่คุณอยากจะทำจะมาในวันที่สามถึงวันที่ห้าตุลานะครับวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดตุลา ชาวราศีกุมจะต้องมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือลูกน้องแบบไม่คาดคิดอาจจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งด้วยคำพูดด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้เหมือนกันมีเหตุที่จะต้องเข้าไปช่วยช่วยเหลือลูกน้องบริวาร แบบกระทันหันก็ได้เหมือนกันเนื่องจากว่าดาวบุญที่ส่งผลกระทบนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ดาวบุญอยู่ในช่องบุตรลูกน้องบริวารของคุณนั่นหมายถึงว่าถ้าบุตรลูกน้องบริวารอาจจะนำเรื่องเซอร์ไพรส์นำเรื่องดีๆมาทำให้คุณชุ่มชื่นใจก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับในวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดตุลาสำหรับชาวราศีกุมในช่องบุตรลูกน้องบริวารครับวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าตุลาชาวราศีกุมมีเหตุอาจจะต้องเดินทางไกลมีเหตุที่อาจจะต้องดูแลครอบครัว มีเหตุที่อาจจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัวในเรื่องของความเจ็บป่วยมีเหตุได้ข่าวความเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าดาวไปตกช่องเสียของชาวราศีกุมนั่นเองในวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าตุลาครับวันที่สิบถึงวันที่สิบสองตุลาชาวราศีกุมจะต้องระมัดระวังคำพูดกับคู่ครองและคนใกล้ชิด นะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าความรักมันยังไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นเนี่ยดาวจะไปกระตุ้นในช่องคู่ครองคนใกล้ชิดอาจจะมีเหตุในลักษณะของ การเจรจาที่รุนแรงและทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หรืออาจจะต้องเดินทางกระทันหันกับคู่ครองหรือคนใกล้ชิดก็เป็นได้ถึงเดินทางกระทันหันกับคู่ครองคนใกล้ชิดก็จริงแต่ต้องระมัดระวังคำพูดด้วยนะครับเพราะว่าดาวมันเป็นดาวคู่ศัตรูในช่วงสองวันเนี่ยมันจ้องที่จะทำให้คุณมีโอกาสอารมณ์ฉุนเฉียวได้ตลอดเวลาในวันที่สิบถึงสิบสองตุลานะครับวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้าตุลาชาวราศีกุมจะต้องมีเหตุในเรื่องของการแก้ปัญหาเจรจางานในแดนไกลมีเหตุอาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองในแดนไกลมีเหตุที่อาจจะต้องมีการทำสัญญาแบบเร่งด่วนในแดนไกลได้เหมือนกันนะครับแต่เป็นในเรื่องเกี่ยวกับงานโดยตรงเนื่องจากว่าดาวที่เข้ามานั้นเป็นงานแก้ปัญหางานแดนไกล งานเจรจางานทำสัญญาแดนไกลก็ได้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะต้องเดินทางไกลไปทำงานก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมในวันที่สิบสองถึงสิบห้าตุลาครับวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาชาวราศีกุมจะต้องมีเหตุที่อาจจะต้องมีจ็อบเข้ามาแบบกระทันหันส่งผลถึงความเจริญของคุณนะครับอาจจะมีเหตุที่จะต้องเดินทางไปกับคู่ครองคนใกล้ชิดหรือหุ้นส่วนแบบไม่ทันตั้งตัวส่งผลถึงความเจริญของคุณได้เหมือนกันนะครับนั่นคือวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดตุลานะครับมีเหตุที่จะต้องที่อาจารย์บอกไปอาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการนำยานพาหนะ ไปซ่อมแซมก็ได้เหมือนกันนะครับในวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาทั้งหมดนี่คือชะตาของชาวราศีกุมในวันที่หนึ่งถึงสิบหกตุลาครับขอให้โชคดีครับ